สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถไถ L สามสี่ศูนย์แปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ สามพัน บาทนะคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรโทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกห้าห้าเก้าเก้าเจ็ด ครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ห้าห้าสองสามเจ็ด ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่าครับ ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ นี่คือสาขาที่หนึ่งนะครับเรายังมีสาขาที่สองและสาขาที่สามครับ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับ สตาร์ทเลย ครับติดง่ายครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ครับ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังให้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะ อำพรพาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับครับ ร้านอยู่ตั้งอยู่บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้ใส่ท่อซิ่งให้ด้วยนะครับ ใส่ท่อซิ่งให้ด้วย เดินหน้ามาเลย ถอยหลังอีกรอบนึงครับ ถอยหลังเลย อ๋อ